อัตราการดรอปร้อยเท่าในตอนเริ่มต้น ปล้นศพเพื่อให้แข็งแกร่งขึ้น บทนำ เซียนเซียบวกการกลับชาติมาเกิดบวกนิยายอารมณ์ดีบวกระบบบวกความเบิกบานใจบวกการกระทำอันเด็ดขาดบวกความหลงไหล ลู่เฉินย้ายถิ่นฐานไปยังโลกแห่งการฝึกฝนและเปิดใช้งานระบบคลั่งสัมผัสศพตั้งแต่เริ่มต้น ขาดคนเก่ง ปล่อยให้ระบบชดเชยไปเถอะ ติงโฮสสัมผัสศพและได้รับสิบฉีและบลัดสโตนทำให้อัตราการระเบิดเพิ่มขึ้นร้อยเท่า ได้รับ หนึ่งพัน ฉีและบลัดสโตน ติงเจ้าของร่างสัมผัสศพและได้รับร่างกายพิเศษ ร่างกายมังกรเถื่อนส่งผลให้ได้รับรางวัลคลั่งไคล้ ได้รับร่างกายระดับจักรพรรดิร่างกายมังกรลึกลับดั้งเดิม นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น วิธีการฝึกฝนหินพลังงานหินชี่และหินโลหิตร่างกายศักดิ์สิทธิ์อาวุธศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานแล้วในขณะที่ลู่เฉินเริ่มลงมือทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ในการสัมผัสศพของเขา ผู้ทรงเกียรติอมตะ จักรพรรดิอมตะ นักบุญ พวกเขาเทียบเขาไม่ได้เลย บทที่หนึ่ง อัตราการระเบิดหนึ่งร้อยเท่าในตอนเริ่มต้น ลู่เฟยรอก่อนชายหนุ่มร่างบางมีดวงตาเย็นชาขู่คำรามออกมาผ่านฟันที่กัดแน่น ไม่ไกลจากเขามีเสือเขี้ยวดาบขนาดยักษ์ยาวประมาณห้าเมตรนอนจมอยู่ในแอ่งเลือด ลู่เฉินผู้ย้ายถิ่นจากโลก มาถึงโลกที่ทุกคนฝึกฝนความเป็นอมตะแล้วทวีปสวรรค์อันลึกล้ำด้วยความสามารถอันพิเศษของเขาเขาได้เข้าถึงระดับการควบแน่นฉี่ขั้นที่สามเมื่ออายุได้สิบหกปีและกลายเป็นความภาคภูมิใจของตระกูล แอล ยู ตระกูล แอล ยู เป็นหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ในเมืองหลวงแห่งแม่น้ำทางตะวันตกของราชวงศ์เกรทเคียนในภูมิภาคทางเหนือของทวีปสวรรค์อันลึกลับ อาณาจักรแห่งการฝึกฝนของทวีปสวรรค์อันลึกลับนั้นแบ่งจากระดับต่ำไประดับสูงได้แก่การฝึกฝนร่างกาย การควบแน่นพลังชีการรวบรวมหยวนการฟันวิญญาณ และการแยกทะเลแต่ละอาณาจักรนั้นแบ่งออกเป็นเก้าชั้น เหนือขึ้นไปนั้นมีอาณาจักรราชาและอาณาจักรจักรพรรดิอันทรงพลังยิ่ง อาณาจักรที่อยู่ด้านบนนั้นอยู่เหนือสิ่งที่ลู่เฉินสามารถรู้ได้ในขณะนี้ เนื่องจากพวกเขาทั้งหมดล้วนเป็นอมตะในตำนาน การที่สามารถบรรลุถึงระดับการควบแน่นฉี่ที่สามได้เมื่ออายุได้สิบหกปีทำให้ลู่เฉินได้รับเกียรติและคำชมเชยมากมาย จึงทำให้เกิดความอิจฉาริษยากันไม่สิ้นสุด เมื่อวันนี้ในที่สุดคนเหล่านั้นก็ไม่สามารถยับยั้งตัวเองได้ และตั้งใจดึงดูดเสือเขี้ยวดาบยักษ์แห่งฉี Condensation Fourth Layer ที่ตั้งใจจะฆ่า แอล ยู เชน มอนสเตอร์มีความแข็งแกร่งโดยธรรมชาติและพลังการต่อสู้ของพวกมันก็ยังเหนือกว่ามนุษย์ในระดับเดียวกันมาก หากลู่เฉินไม่ฉลาดและใช้ประโยชน์จากความประมาทของเสือเขี้ยวดาบเพื่อโจมตีจนเสียชีวิตแม้ว่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาก็คงจะต้องพบกับความหายนะในวันนี้ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะต้องแลกการบาดเจ็บกับชีวิตของเขา มันก็ยังคงเพียงพอที่จะทำให้ลู่เฉินต้องทนทุกข์ทรมาน ลู่เฟยลูกชายของลุงคนที่สองของลู่เฉิน อายุ ยี่สิบสอง ปีอาณาจักรควบแน่นฉี่ขั้นที่สี่ ถ้าไม่มีลู่เฉินอาณาจักรและคุณสมบัติของลู่เฟยก็คงโดดเด่นไปทั่วเมืองหลวงแห่งสายน้ำแห่งนี้ แต่อัจฉริยะลู่เฉินบังเอิญอยู่เหนือเขา ซึ่งทำให้เขาอิจฉา โดยเฉพาะครั้งนี้สำนักเจียงหวนซึ่งเป็นหนึ่งในสี่สำนักระดับสูงสุดแห่งราชวงศ์เทียนกำลังรับสมัครนักเรียน แต่ใน River Capital City นั้นมีที่นั่งเพียงสี่แห่งเท่านั้น เห็นได้ชัดว่าทั้งสี่สถานที่นี้จะตกเป็นของตระกูลสูงสุดสามตระกูลและคฤหาสน์ของเจ้าเมืองแห่งละแห่งโดยธรรมชาติ ด้วยวิธีนี้โควต้าของตระกูล แอล ยู ก็จะไม่เป็นของเขาโดยธรรมชาติแต่เป็นของ แอล ยู เชนเท่านั้น คุณรู้ไหมว่าถ้าคุณสามารถเข้ามหาวิทยาลัยใหญ่ๆหนึ่งในสี่แห่งได้มันก็เหมือนกับการเหินขึ้นไปบนท้องฟ้า แปลงร่างเป็นมังกรปลาคาร์ฟ ด้วยโอกาสเช่นนี้ลู่เฟยคงไม่ยอมแพ้เป็นธรรมดา ดังนั้นในที่สุดเขาก็ไม่ได้และอาศัยประสบการณ์ของเด็กๆครอบครัวมาวางแผนทำร้ายลู่เฉิน ตราบใดที่ แอล ยู เชนตายอย่างไม่เป็นธรรมชาติโควต้าของตระกูล แอล ยู ก็จะเป็นของเขาโดยธรรมชาตินั่นคือ แอล ยู เฟ ฟอลู่เฉินผู้โกรธจัดบังเอิญไปสัมผัสบาดแผลบนหน้าอกของเขาแล้วทำหน้าบูดบึ้ง กรงเล็บที่กำลังจะตายของเสือเขี้ยวดาบยักษ์เพิ่งทิ้งบาดแผลลึกไว้บนร่างกายของลู่เฉินสามแห่ง ซึ่งลึกมากจนมองเห็นกระดูกได้ หากลู่เฉินไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างดีในอาณาจักรการชำระล้างร่างกาย การคว้านี้คงฆ่าเขาได้ บ้าเอ้ยอาการบาดเจ็บนี้คงต้องใช้เวลานานถึงจะหาย ลู่เฉินสาปแช่ง ทันใดนั้นเขาก็เหลือบไปเห็นเครื่องหมายอัศเจรีเหนือเสือเขี้ยวดาบขนาดยักษ์ที่อยู่ข้างๆเขาโดยไม่ได้ตั้งใจ นี่คืออะไร ลู่เฉินจ้องไปที่เครื่องหมายอัศเจรีด้วยความตกใจ จิตใจของเขาไม่สามารถตอบสนองได้ชั่วขณะหนึ่ง หลังจากนั้นไม่นานความอยากรู้ก็ทำให้ลู่เฉินคลานเข้าไปด้วยความยากลำบาก เมื่อมือของลู่เฉินสัมผัสศพเสือเขี้ยวดาบขนาดยักษ์ ก็มีเสียงกลไกดังขึ้นในหัวของเขา ติงเงื่อนไขการเปิดใช้งานได้รับการตอบสนองและระบบได้เปิดใช้งานแล้ว ติงการเปิดใช้งานระบบสำเร็จการผูกเริ่มต้น ติงระบบเชื่อมต่อสำเร็จแล้วพบศพที่รีไซเคิลได้คุณต้องการรีไซเคิลหรือไม่ ขีดเมื่อได้ยินเช่นนี้ลู่เฉินก็ตกตะลึงในตอนแรกแต่หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกประหลาดใจ สิบหก ปีผ่านไปหลังจากการสับเปลี่ยน และระบบของเขาก็มาถึงในที่สุด รีไซเคิล ลู่เฉินเคลื่อนไหวจิตใจของเขาโดยไม่ลังเล ติงรีไซเคิลสำเร็จขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่ได้รับหินชี่และเลือดสิบก้อนหินพลังงานสิบก้อนเขี้ยวเสือเขี้ยวดาบหนึ่งคู่และแกนมอนสเตอร์เสือเขี้ยวดาบระดับสอง อะไรวะเนี่ย ลู่เฉินไม่คาดคิดว่าเขาจะได้รับสิ่งของมากมายขนาดนี้เพียงแค่สัมผัสมัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหินฉีและหินเลือดและหินพลังงานซึ่งเป็นสมบัติสำหรับการฝึกฝน โดยปกติแล้วเราสามารถพึ่งพาการดูดซับพลังวิญญาณได้ผ่านการออกกำลังกายเท่านั้น แต่ผลลัพธ์จะน้อยมากและต้องสะสมไปเรื่อยๆเพื่อปรับปรุง นั่นเป็นเหตุที่พวกเขาบอกว่าการฝึกฝนเซียนต้องใช้เวลาที่ไม่ทราบแน่ชัด และต้องใช้เวลานานมากในการเลื่อนไปยังระดับถัดไป อย่างไรก็ตามสิทธิ์ของกองกำลังและนิกายใหญ่สามารถฝึกฝนเซียนได้เร็วกว่ามากเนื่องจากพวกเขามีทรัพยากรในการฝึกฝนมากมาย ในจำนวนนั้นมีทั้งฉีและ Bloodstone และ Energy Stone ด้วยสิ่งนี้ผู้ปฏิบัติสามารถปรับปรุงการฝึกฝนของตนได้อย่างรวดเร็ว และเนื่องจากพลังงานในฉีและ Bloodstone และ Energy Stone นั้นบริสุทธิ์มากมันจะไม่ทำให้รากฐานของผู้ปฏิบัติไม่มั่นคงเลย ดังนั้นฉี Bloodstone และ Energy Stone จึงเป็นสิ่งที่ดีสำหรับการฝึกฝน ครั้งนี้เขาได้รับฉีและ Bloodstone จำนวน สิบ ก้อน และ Energy Stone จำนวน สิบ ก้อน ซึ่งเพียงพอให้ แอล ยู เชนฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บและเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาได้ ขณะที่ลู่เฉินรู้สึกดีใจระบบก็แจ้งเตือนอีกครั้ง ติงคราวนี้เมื่อสัมผัสศพจะได้รับรางวัลติงขอแสดงความยินดีกับ host ที่สามารถบรรลุอัตราการระเบิดร้อยเท่า รางวัลกำลังถูกคำนวณใหม่ ติงขอแสดงความยินดีกับเจ้าภาพที่ได้รับหินโลหิต หนึ่งพัน ก้อน หินพลังงาน หนึ่งพัน ก้อนเขี้ยวเสือเขี้ยวดาบ หนึ่งพัน คู่ และแกนมอนสเตอร์เสือเขี้ยวดาบระดับสอง หนึ่งพัน ชิ้น คีเมื่อได้ยินเสียงเตือนดังกล่าวลู่เฉินก็ตกตะลึงไปเลยและสงสัยว่าตัวเองกำลังประสาทหลอนอยู่หรือเปล่า งาของเสือเขี้ยวดาบเป็นวัสดุที่ดีเยี่ยมสำหรับทำอาวุธ งานหนึ่งคู่สามารถขายได้ในราคา หนึ่งร้อย ทอง หนึ่งพัน คู่เหรอ นั่นหมายความว่าคุณจะได้ทองคำหนึ่งแสนทองในครั้งเดียวไม่ใช่เหรอ แกนมอนสเตอร์ของเสือเขี้ยวดาบระดับสองเป็นหนึ่งในวัตถุดิบสำหรับการกลั่นยา แม้ว่าจะเป็นเพียงระดับสองแต่ก็ขายได้ในราคา สองร้อย ทองเท่านั้น แต่ปริมาณก็มากเกินไป หนึ่งพัน แกนมอนสเตอร์สามารถขายได้ในราคา สองแสน เหรียญทอง ด้วยวิธีการทั้งสองนี้ทำให้ความร่ำรวยของเขาเพิ่มขึ้นเป็น สามแสน ทอง คุณรู้ไหมว่าถึงแม้ว่า แอล ยู เชนจะเป็นความภาคภูมิใจของตระกูล แอล ยู แต่เงินทุนรายเดือนที่เขาได้รับก็มีเพียงแค่ หนึ่งร้อย เหรียญทองเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็เพียงพอที่จะทำให้สมาชิกในครอบครัวหลายคนอิจฉาแล้ว แต่ตอนนี้พวกเขากลับได้รับทองคำถึงสามแสนก้อนในคราวเดียว มันเหลือเชื่อจริงๆ ประการที่สอง หนึ่งพันฉีและหินโลหิต หนึ่งพันหินพลังงาน จู่ๆลู่เฉินก็รู้สึกเหมือนมีพายขนาดใหญ่หล่นลงมาบนหัวของเขา ด้วยทรัพยากรมากมายขนาดนี้เขาจะเลื่อนระดับได้กี่ระดับกันเชียว ติงไอเทมนี้ได้ถูกวางไว้ในพื้นที่ระบบแล้ว เจ้าภาพสามารถดึงและเก็บมันไว้ตามต้องการด้วยความคิดของเขา เสียงแจ้งเตือนทำให้ลู่เฉินกลับสู่ความเป็นจริง และเขามองไปที่พื้นที่ระบบอย่างรวดเร็ว มีเลือดและหินพลังงานอัดแน่นอยู่ภายในซึ่งทำให้ลู่เฉินมีความสุขมาก ไม่เพียงแต่ทรัพยากรเหล่านี้พื้นที่จัดเก็บระบบขนาดใหญ่ยังทำให้เขามีความสุขมากขึ้นด้วย นี่หมายความว่าฉันจะได้พื้นที่จัดเก็บฟรีหรือเปล่า และดูเหมือนนะว่าพื้นที่นี้จะใหญ่โตเกินจริง อย่างน้อยลู่เฉินก็ไม่เห็นขอบเขตของพื้นที่ระบบนี้ หลังจากสงบสติอารมณ์ลงแล้วลู่เฉินก็หยิบหินพลังงานและหินโลหิตหลายก้อนออกมาทันที ขณะนี้เขายังได้รับบาดเจ็บสาหัสและต้องฟื้นตัวโดยเร็ว ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัยแต่เป็นป่ามอนสเตอร์นอกเมือง River Capital City แม้ว่าเขาจะอยู่บนบริเวณรอบนอกเท่านั้น แต่สภาพปัจจุบันของลู่เฉินหมายความว่าเขาไม่มีความแข็งแกร่งที่จะต่อสู้แม้ว่าเขาจะเผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดระดับหนึ่งก็ตาม ลู่เฉินกลั้นหายใจและมีสมาธิจากนั้นบังคับตัวเองให้นั่งขัดสมาธิ หินพลังชี่หินโลหิตและหินพลังงานในมือของเขากำลังถูกกลืนกินอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าหินทั้งสองก็กลายเป็นผงและหายไป บาดแผลบนร่างกายของเขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็วจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า